ผมมาพบกับผมแอดมินเพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านย้อนรอยอดีตอารยธรรมขอมเมื่อพันปีที่แล้วนะครับ อารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีอาณาเขตกว้างใหญ่แผ่ไพศาลโดยปรากฏเหล่าปราสาทหินทั่วราชอาณาจักรนะครับ ครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โบราณสถานวัดโคกปราสาทบ้านสุขสำราญตำบลหนองบอนอำเภอบ้านกรวดจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ อ้าวไม่มั่นใจเมื่อกี้เป็นอำเภอ บ้านกรวดหรืออำเภอประโคนชัย <laughs> เดี๋ยวแอดไปแก้ไขนะครับ เพราะว่าจำไม่ได้เพราะว่า ผ่านป้ายมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เจอเจ้าถิ่น <laughs> ต้อนรับเลยครับเมื่อกี้ ตอนนี้เรามาอยู่นะครับโบราณสถานอยู่ในป่านะครับเอาอีกแล้วมาอยู่ป่าอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาด้วย จะไม่ไปปราสาทที่เป็นขนาดใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าแสงมันได้ย่นไปทางด้านทิศตะวันตกแล้วเราจะบันทึกภาพไม่สวยเพราะฉะนั้นแล้ว รอไปพรุ่งนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ อืมนี่ทางเข้าของโบราณสถานวัดโคกปราสาทนะครับ เดี๋ยวแอดไป หาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นอำเภอไหนระหว่างประโคนชัยกับอำเภอบ้านกรวด <laughs> เดินเข้ามาก็จะพบสระน้ำนะครับ ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านขวามือ ซึ่งสันนิษฐานว่า ตรงนี้ตรงตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับ ถ้าถ้ามาดูสภาพจริงๆ โอ้กลัวต้องรับมือกับยุงอีกแล้วนะครับ เพราะอยู่ในป่า <laughs> เออ เป็นเป็นคูน้ำนะครับ ตรงที่แอดเดินน่ะน่าจะเป็นคูน้ำแล้วก็ปัจจุบันตื้นเขินแล้วก็ทำทางเข้าด้านนี้ ที่จริงต้องเข้าทางด้านทิศตะวันออกตรงนี้นะครับ ด้านทิศตะวันออก โบราณสถานนะครับ เป็นปราสาท สภาพพังทลายนะครับ สภาพพังทลายปัจจุบันเหลือเป็นชิ้นส่วนของหินทรายนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับ เป็นอิฐ ดินเผานะครับ มีกระรอกด้วยอยู่ในป่าที่ เป็นพื้นที่กันป่าของชุมชนนะครับ ตรงด้านหน้าก็จะเป็นกุฏิร้างด้วย <laughs> รีบทำเวลานะดีนะวันนี้ที่มาแอดมากับเพื่อนนะครับไม่งั้น ก็ไม่กล้า <laughs> ตรงตรงนี้คือด้านหน้าของ โบราณสถานวัดโคกปราสาทนะครับ สภาพพังทลาย แล้วก็น่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนต่างๆ มากองรวมกันไว้ นะฮะนี่นี่เราเดินมาทางด้านทิศเหนือ ซึ่งเป็นการถมที่ของคูน้ำนะครับ คูน้ำขนาดใหญ่อยู่นะครับ ถ้าเรามองทางด้าน ภาพถ่ายทางอากาศทางด้านทิศตะวันออกไปด้านนี้นะครับ นี่เราก็จะเห็นสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมนะครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหนองบาราย อ่ามีลำห้วยเสียวไหลผ่านด้วยนะครับ ตามมาเลยนะครับว่า มีสภาพเป็นยังไง โหมีชิ้นส่วนที่เป็นหน้าบันนะครับ นี่หน้าบัน แล้วก็มีเศษอิฐด้วย แสดงว่าปราสาทแห่งนี้น่าจะเป็นปราสาทที่ ใช้วัสดุหลักเป็นศิลาแลงที่เป็นฐานนะครับ แล้วก็ โครงต่างๆก็จะเป็นหินทรายนะครับ มีการแกะสลักหน้าบันด้วยตรงนี้นะ มีการแกะสลักหน้าบันแล้วก็ ตัวปราสาทน่าจะเป็นอิฐดินเผานะครับ เพราะว่าพบอิฐหล่นกระจายทั่วบริเวณเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมบริเวณรอบๆขออนุญาตนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคูน้ำนะครับ นี่คูน้ำ แล้วก็มีถนนหมู่บ้านที่อยู่ทางด้านตรงนู้นไปอีก แต่ว่า <laughs> แอดอ้อมหมู่บ้านมาอีกด้านหนึ่งนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะครับแอดก็ต้องทำเวลา ถ้าดึกกว่านี้ก็คงไม่โอเค นี่ น่าจะเป็นปราสาทสามหลังหรือเปล่านะครับ ขนาด อาณาบริเวณคือกว้างอยู่นะครับ อิฐก็เยอะหล่นกระจายเลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของโคปุระ ปราสาทแห่งนี้หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ตรงนี้เป็นเนินที่เป็นปราสาทปางประธานนะครับ ไม่ใช่ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น อ่าโคปุระ แล้วกรอบตรงนู้น อาจจะเดินไปดูครับ ว่าน่าจะเป็นกรอบของอาคารบรรณาลัยหรือเปล่า ทีนี้ก็เป็นกลุ่มหินทรายศิลาแลง คือสภาพ พังทลายจน ไม่ไม่ไม่เห็นรูปทรงรูปร่างเดิมแล้วนะครับ นี่ มันจะมาอยู่ในส่วนของที่เป็นกำแพงครับ กำแพงตรงเนี้ยเนี่ยพอดีเลย น่าจะเป็นห้องคูหาคล้ายๆกับปราสาทละลมทมที่ผ่านมาหรือเปล่า นี่ ข้างล่างเป็นคูน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นปางประธานอาจจะเป็นปราสาทสามหลัง เสียดายมาค่ำนิดหน่อยนะครับ ยุงก็เยอะ <laughs> ด้วยว่ามันมีหนองน้ำนะครับ แหล่งน้ำธรรมชาติที่เหมาะแก่การเพาะพันธุ์ยุงด้วยนะครับ ก็เลยมียุงเยอะ นี่กองอิฐพะเนินเทินทึกเลยนะครับ ยังไม่มีการขุดค้นขุดแต่งจากกรมศิลปากร โอ้โห ยุง โอ้โห ไฮไลท์เลยครับตรงนี้ อ่าที่จริงเราสามารถเดินผ่านมาตรงนี้ได้ด้วยนี่ ทางด้านทิศตะวัน ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็มีทางเข้า <laughs> นี่ โอ้ แสดงว่าเหมือนกันกับปราสาทละลมทมเลยนะครับ เพราะว่าส่วนประกอบหลักของโคปุระจะเป็น อ่า อิฐดินเผานะครับ โครงกรอบทางเข้าก็จะเป็นหินทราย อ่ะ ให้มาชมไปไกล หินทรายนะครับ คิดว่าน่าจะมีกำแพง กำแพงนะครับ แต่ว่าได้หายไปบางส่วนเยอะแล้วนะครับ กำแพงอิฐหรือเปล่า แต่ตรงนี้ก็เป็นหินศิลาแลงนะ เนี่ย อืม อ่าลึกลงไปอาจจะเป็นหินเป็นศิลาแลง แต่โดยรอบก็เป็นอิฐเรียงกันเป็นแถวเลยนะ คือจะร่ำรวยแท้นะครับ ปราสาทหลังนี้ก่อกำแพงด้วยอิฐ ซึ่งไม่ค่อยเห็นเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะ <laughs> โอเคนะครับ แอดจะต้องขออนุญาตรีบไปบันทึกภาพก่อนนะครับ แล้วเราจะไปเจอกันที่เพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการชมคลิปนะครับ เราก็ไปเจอกันที่ช่อง YouTube พิรศิลป์ชินตู้นะครับ ร่วมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางเพจของเราด้วยนะครับ หากท่านใดที่ต้องการชมภาพถ่ายนะครับ สามารถไปชมได้ที่เพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยนะครับ ร่วมเป็นกำลังใจชมสถานที่ต่อไปจะไปสำรวจที่ไหนนั้นรอติดตามชมนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ